สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะมารีวิวตาดา ไม่ใช่ <laughs> ก็วันนี้เอาพัดมาด้วยนะคะ เพราะว่าข้างนอกอากาศร้อนมาก วันนี้จะมารีวิว รีวิว นี่ค่ะพัสดุนะคะ อันนี้อันจริงแล้วนะ <laughs> จะมาแกะพัสดุเทรดสกุชชี่กันนะคะ ซึ่งอันนี้น้องเขาเออส่งให้เราก่อนนะคะ ก็มาจากคนนี้เลยนะ คนนี้นะคะชื่อณัฐพงศ์ อะไรอะ ญาติกุลนะคะ ญาติกุลใช่ไหม เอ้ย ญาติ ญาติกลางนะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะ ก็ส่งมาแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่ง
Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother
เว็บเว็บ อู้ อะไรวะ เดี๋ยวมาดูทีละชิ้นกันนะคะ ก็ขอให้ชอบนะพี่พันธ์นะคะ อันนี้มีเขียนไว้ตรงนี้นะ นี่ขอให้ชอบนะพี่พันธ์ ตัวใหญ่บักเอฟเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาเปิดกัน รู้สึกเหมือนจะเห็นลีลาคุมะด้วย เป็นถุงแบบนี้มาให้นะคะโอ้ยน่ารักจังเลย อุ้ยอันนี้เป็นขนมนะคะ เป็นของแถมมาให้ ซึ่งมันคือ ขนมช็อกโกแลตนะคะ นี่นะมันจะเป็นขนมแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตตรงนี้ เป็นของลีลาคุมะนะคะ แพ็กเกจสวยงามมาก เนาะ แล้วก็ของที่เรา trade มานะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ จะเป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ เป็นของปี สองพันเก้า นะ จริงๆแล้วแต่ว่าน้องเขาเอามา paint ใหม่นะคะ สวยงามมาก มาบีบกัน อุ้ย slow มาก คือมันจะเป็นของ สองพันเก้า แบบ rare มากๆอะ มันจะเป็นแบบว่า เอ่อ ตัวตรงนี้นะคะ เป็นสีช็อกโกแลต แล้วก็มีโซล่าสีขาวนะคะ โบสีชมพูนะ คือแบบนั้นคือ rare มากอะ แต่อันนี้เขาเอามา paint ใหม่ก็ไม่เป็นไร คือแบบว่าชอบเพราะว่ามัน slow มาก ด้านหลังก็ลายเส้นโดน paint ไปแล้วนะคะ น้องเขาได้บอกมาแล้วนะ แล้วก็นี่จะเป็น tag นะคะ I love เค ที เหมือนเดิมเลย อ๋อ นี่เป็นแพ็กเกจมาให้ด้วยนะคะ มีสติกเกอร์ตรงนี้ แล้วก็มีป้ายตรงนี้นะ โอเค ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะคะ อ้อ มีจุ๊บปะจุ๊บมาให้อีกอันนึงนะคะ เป็นรสสตรอเบอรี่ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณน้องพีนะคะ ถ้าจะไม่ผิด ขอบคุณน้องพีมากๆนะคะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย